ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะให้อาจารย์ธนวันนะคะ ได้ตอบ เอส เอ็ม เอส ของคุณผู้ชมอย่างจุใจเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะมีปัญหาในด้านการงานการเงินหรือว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยเน้นนั่นก็คือเรื่องสุขภาพนะคะ ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาเลยค่ะที่เบอร์ สี่สองสองหนึ่งหกศูนย์หก ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ เอส เอ็ม เอส แรกเลยค่ะอาจารย์ นอนอยู่ระหว่างห้องน้ำสองห้องค่ะ หัวนอนหันไปทางตะวันออก นอนติดห้องน้ำหลังบ้านค่ะ เป็นอะไรไหมคะ
นอนติดห้องน้ำมันก็ระวังเกี่ยวกับความชื้นของห้องน้ำนิดนึง
ค่ะ
อ่าถ้าติดเลยอย่างนอนใช้ผนังเดียวกันเนี่ยเราลองเอามือไปสัมผัสผนังในห้องน้ำจะรู้สึกเย็น
เย็น ค่ะ
เออนั่นเกี่ยวกับความชื้นเวลาเรานอนเนี่ยมันจะรู้สึกเย็นตลอดเวลา
ค่ะ
เกี่ยวกับโรคไตนิดนึงถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงดีกว่า
ค่ะ
อย่านอนติดกับห้องน้ำเลย
ค่ะ มากันที่ เอส เอ็ม เอส ต่อไปค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อไปนะคะ ถามเข้ามาค่ะว่า อันนี้อาจจะมีดีเลย์นิดหน่อยนะคะ เพราะว่า เอส เอ็ม เอส ของเรานี่มากจริงๆนะคะ ยังไงจะทยอยตอบให้ได้มากที่สุดนะคะ ประตูบานเลื่อนหน้าบ้านตรงกับโต๊ะทำงานค่ะ หันหน้าเข้าบ้าน ตู้ปลาข้างขวาติดกับโต๊ะทำงานต้องปรับอะไรไหมคะแบบนี้
คือถ้าบอกว่าตู้เดินหันหน้าเข้าบ้านตู้
ตู้ปลาค่ะอยู่ค่ะ
ตู้ปลาติดกับโต๊ะทำงานอยู่ด้านขวา
ค่ะ
เท่ากับตำแหน่งนี้ถ้าหันหน้าออกคืออยู่ซ้าย
ค่ะ
ถ้าโต๊ะทำงานตัวนี้เอ่อผู้ชายนั่งดี
ค่ะ
ผู้ชายนั่งดีแล้วเอ่อตู้ปลาตัวตู้นั้นอะเสิร์ฟผู้ชายโดยตรงเลย
ค่ะ ช่วยในเรื่องอะไรอะคะอาจารย์ตู้ปลา
น้ำเนี่ยกับกับผู้ชายเนี่ยถ้าไปด้วยกันได้นะคือถือว่ามันเป็นสิ่งที่สัมพันธ์กันอยู่แล้วเพราะว่าผู้ชายเกี่ยวกับเป็นมังกรมังกรก็คือน้ำอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เสือผู้หญิงก็คือไฟเราจะสังเกตว่าผู้หญิงกับผู้ชายอารมณ์จะต่างกัน
อ๋อ ใช่ๆค่ะ
ผู้ชายจะนิ่งๆเงียบๆแต่ผู้หญิงจะโผงผางเลย
<laughs> ค่ะ
นี่คือนิสัยอุปนิสัย
ค่ะ อันนี้ตำแหน่งนี้ก็คือถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยดีเสริมกัน
ใช่ครับ
ค่ะ มากันที่ เอส เอ็ม เอส ต่อไปค่ะ การตั้งศาลพระภูมิค่ะ ควรหันไปทางทิศอะไรคะ แต่ว่าหน้าบ้านเนี่ยหันออกไปทางทิศใต้ค่ะ
ศาลพระภูมิก็เหมือนกันเหมือนกับการคุณตั้งตีจูเอียะหันหน้าออกหน้าบ้านเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ
เวลาคุณไหว้คุณก็คือหันหน้าเข้าบ้านตีจู้หันออกหน้าอ่าศาลพระภูมิหันออกหน้าบ้านเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ มากันที่ เอส เอ็ม เอส ต่อไปค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อไปนะคะ ถามเข้ามาค่ะว่าเป็นบ้านแฝดนะคะ ทางสามแพร่งค่ะ ประตูบนบ้านตรงกันสามบานเลยค่ะ ประตูล่างก็ตรงกันสามบาน มีเสาไฟหม้อแปลงตรงกลางประตูบ้านอีก
อันนี้หนักใจ
เนาะ
อันนี้หนักใจเลย
เตยอ่านแล้วโว้ค่ะ
อ่า เอส เอ็ม เอส นี้ถ้าเป็นไปได้นะช่วยส่งแปลนมาให้ดูนิดนึง
ค่ะ
เราจะแก้คุณได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เอาเริ่มต้นก่อนเลยหม้อแปลงไฟ
ค่ะ
คุณต้องหากระจกน้ำเต้าบ่อน้ำมาติดก่อน
ค่ะ
อันดับแรกสองประตูที่ตรงกันสามบานข้างบนน่ะใช้น้ำเต้าสามลูกติดเรียงกันเลย
ค่ะ ค่ะ
สามสามบาน
ค่ะ
แต่ข้างล่างคุณต้องหลีกเลี่ยง
ค่ะ
เอาน้ำเต้ามาติดไม่ได้นะ
ค่ะ
คุณต้องเอาหาอะไรมากั้นประตูไว้เพื่อไม่ให้ช่องทางเดินมันตรงกัน
ต้องต้องต้องทำมันเนาะเพราะว่าใช้น้ำเต้าของแก้อย่างนี้ไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นชั้นล่างค่ะ
ใช่ชั้นบนใช้ได้แต่ชั้นล่างไม่ได้
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะเตยอาจารย์ธนวันค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าศาสตร์จากธรรมชาตินะคะศาสตร์จากธรรมชาติตี่ลี่ฮวงจุ้ยจะช่วยให้คุณผู้ชมทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องสุขภาพเนี่ยสำคัญมากนะคะเป็นห่วงสุขภาพดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ